สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หนุ่มใต้เข้าครัววันนี้ไม่ได้เข้าครัวนะครับ แต่จะพาทุกคนมาขับรถชมบรรยากาศตอนเย็นของเกาะสมุยนะครับ ไปไปลุยเลยครับ บริเวณนี้ก็จะเรียกว่าปลายแหลมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมหาดเชิงมนนะครับ เลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวนะครับ นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นหาดเชิงมนนะครับ ก็เป็นหาดสาธารณะ ที่ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ก็สามารถมาเล่นน้ำได้นะครับ มีกีฬาทางน้ำเจ็ตสกีนะครับ นี่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหาดเชิงมนนะครับ ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเลียบหาดเฉวงนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ กล้องสั่นเหลือเกิน เริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะครับ ร้านค้าหลายๆร้านที่ หยุดขายไปก็กลับมาขายแล้วนะครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับ ก็เต้นนะครับร้านค้ากลับมาขายเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เงียบเหงาแล้ว นี่นะครับ ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับ